男の人ふたりが会社で話しています。山田さんは今晩どうすると言いましたか？
山田さん、今晩飲みに行きませんか？すみません。今晩はお客さんと食事なんですよ。あまり行きたくないんですけど。そうなんですか。昨日も帰りが遅くてね。今日は早く帰らないと、また妻に叱られてしまいますよ。
山田さんは今晩どうすると言いましたか？
มาดูทีละประโยคกันนะครับ男の人二人が会社で話しています。ผู้ชายสองคนคุยกันอยู่ที่บริษัท山田さんは今晩どうすると言いましたか？คุณ山田บอกว่าคืนนี้จะทำยังไง山田さん、今晩飲みに行きませんか？คุณ山田、คืนนี้จะไปดื่มไหมคะませんかเป็นสำนวนที่ชวนนะครับすいませんขอโทษครับ今晩はお客さんと食事なんですよ。ไวยากรณ์ของส่วนนี้ก็คือですครับรูปแบบที่ใช้ก็คือคำนามตามด้วยนะตามด้วยですในประโยคนี้นะคะข้างหน้าคำว่าですเป็นคำนามตามด้วยですอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่ามีอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่ใช้คู่กับคำกริยานะคะก็คือประโยคตัดไปนะคะก็คือあまり行きたくないんですけどส่วนนี้ก็มีですใช่ไหมคะแต่ว่าข้างหน้าเป็นคำกริยาถ้าเป็นคำกริยานะคะรูปแบบที่ใช้ก็คือ plain form นะคะตามด้วยですครับก็ทั้งสองอย่างนะคะมีความหมายเหมือนกันนะคะก็คือใช้เพื่อที่จะย้ำสถานการณ์ของตัวเองนะครับก็สำหรับประโยคข้างหน้านะคะสิ่งที่เขาอยากจะย้ำก็คือคืนนี้ไปกินข้าวกับลูกค้าก็ในประโยคตัดไปนะคะสิ่งที่เขาอยากจะย้ำก็คือあまり行きたくないก็อีกส่วนหนึ่งนะคะที่จะต้องอธิบายก็คือคำว่าたくないนะคะรูปแบบที่ใช้ก็คือคำกริยารูปมาสุตัดมาสุทิ้งนะคะ たくないแปลว่าไม่อยาก สำหรับประโยคนี้นะคะ มาจากคำว่า 行くนะคะ รูปますก็คือ行きますตัดますทิ้ง ก็行きたくないแปลว่าไม่อยากไป แล้วก็ข้างหน้ามีคำว่าอามาริด้วยนะคะอามาริก็คือไม่ค่อยเพราะฉะนั้นอามาริ行きたくないแปลว่าไม่ค่อยอยากไป ในสำหรับประโยคนี้นะคะในส่วนท้ายนะคะมีคำหนึ่งที่สำคัญนะคะมีคำว่าเคโดนะคะ เคโดแปลว่าแต่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแปลได้ว่า ไม่ค่อย อยากไป แต่ หลังจากนั้นเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าแต่แล้วก็อะไรใช่ไหมคะแต่ว่า สันนิษฐานได้ว่า เขาคิดอยู่ในใจว่าไม่ก็อยากไปแต่ต้องไปそうなんですかแปลว่าอย่างนั้นล่ะคะ昨日も帰りが遅くてねไวยากรณ์ที่จะต้องอธิบายในส่วนนี้ก็คือคำว่าเนะนะคะ ก็ข้างหน้าเป็น adjective いนะคะ แล้วก็รูปแบบที่ใช้ก็คือ adjective いนะคะ แล้วก็รูปแตะ ทำด้วย เนะนะคะ ความหมายก็คือ เหมือนกับ ข้างบนนะคะเหมือนกับですก็คือย้ำสถานการณ์ แล้วก็สำหรับประโยคนี้นะคะ มาจากคำว่า遅いนะคะ ก็รูปแตะก็คือ遅くてทำด้วยเนะ ความหมายของคำว่า遅いนะคะที่ใช้บ่อยที่สุดก็คือสายใช่ไหมคะแต่ว่าในประโยคนี้เขาบอกว่า กลับก็คือกลับบ้านนะคะก็คือใช้คู่กับกับกลับบ้านเนี่ยก็ต้องตีความหมายว่ากลับบ้านดึกเพราะฉะนั้น昨日も帰りが遅くてねก็คือเมื่อวานก็กลับบ้านดึก今日は早く帰らないとまた妻に叱られてしまいますよในประโยคนี้นะคะมีไวยากรณ์ที่ต้องอธิบายอยู่สองอย่างนะคะ หนึ่งก็คือてしまいますนะคะ ซึ่งสำนวนนี้นะคะมาจากคำว่าてしまうนะคะ และอีกการหนึ่งก็คือ叱られてนะคะ อันนี้ก็ มาจากคำว่า叱られるนะคะแล้วก็คำว่า叱られるนะคะ เมื่อ เปลี่ยนเป็น รูป เตะนะคะก็จะเป็น叱られてนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายไวยากรณ์สองอันนี้นะคะ อันดับแรกนะคะอธิบายเกี่ยวกับ叱られるนะคะ ถ้าเป็นคำกริยากลุ่มที่หนึ่งนะคะ คือ คำกริยารูปใน ตัดมาสุทิ้ง ทำด้วย เรนะคะ แล้วเป็นอันนี้เป็นสำนวนที่ใช้ทำรูปถูกกระทำครับ สำหรับประโยคนี้นะคะมาจากคำว่า叱るที่แปลว่าด่านะคะ แล้วก็รูปในก็คือ叱らないแล้วก็ตัดในทิ้ง ก็ทำด้วย เรก็คือ叱られるที่แปลว่าโดนด่านะคะ เพราะฉะนั้น妻に叱られるก็คือ โดนเมียด่า แล้วก็ไวยากรณ์อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือเตะชิมานะคะ รูปแบบที่ใช้ก็คือคำกริยา รูปเตะ ตามด้วยชิมานะคะ แล้วความหมายก็คือ กลัวว่าจะเหตุการณ์ที่ย่ำแย่จะเกิดขึ้น คือผู้ชายคนนี้กลัวว่า ถ้าหากว่า วันนี้เนี่ย ไม่ได้กลับบ้านเร็ว เดี๋ยวจะโดน เมียด่าอีกทีหนึ่ง มาดูคำตอบกันนะคะข้อนี้ถามว่า คุณยามาดะบอกว่าคืนนี้จะทำอะไรใช่ไหมคะแล้วก็ดู choice กันนะคะ ก็เห็นได้ว่าเนี่ยทุกข้อเนี่ยค่ะ มีเรื่องหนึ่งที่เหมือนกันก็คือทุกข้อเนี่ยบอกว่าすぐ帰るนะคะก็คือกลับทันทีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็น มาดูทีละข้อกันนะคะ ข้อหนึ่งบอกว่า ไปดื่มกับยามาดะ แต่สิ่งที่ข้อนี้ถามก็คือ คุณยามาดะจะทำยังไงใช่ไหมคะ แต่คุณยามาดะไม่สามารถไปดื่มกับคุณยามาดะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็ผิดตัวนี้ค่ะยามาดะซันโตผิดนะคะและข้อสี่ก็ผิดเหตุผลเดียวกันนะคะ ที่เหลือก็เป็นข้อสองกับข้อสี่ข้อสามนะคะข้อสองนะครับ ไปกินข้าว กับลูกค้า ข้อสามเนี่ย ไม่ไปกินข้าวกับลูกค้า คือในเด็กก็คือแปลว่าโดยไม่นะคะ กับโดยไม่ไปกินข้าวกับลูกค้านะคะ ในบทสนทนานี้นะคะส่วนนี้เขาบอกว่า ไม่ก็อยากไป แล้วก็หลังจากนั้นบอกว่าแต่ใช่ไหมคะแสดงว่าเขาต้องไปอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสามนะคะผิดนะคะเพราะว่าเขาไปกินข้าวอยู่ ฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อสองครับ